ทุกคนรู้ไหมคะว่าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการได้ยังไง แน่นอนค่ะ วันนี้คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้ ถ้าคุณยังไม่ได้รู้สึกว่าคุณได้รับสิ่งนั้นแล้ว หรือเป็นคนคนนั้นแล้ว ยกตัวอย่างให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ วันนี้คุณอยากเป็นนักบินใช่ไหม คุณก็ต้องเอาตัวเองอะไปสัมผัสไปรู้สึกว่าการเป็นนักบินอะเขาเป็นยังไง การสัมผัสที่ไก่พูดถึงเนี่ยคือการที่เห็นภาพตัวเองซ้ำๆในหัวนะคะ คุณเป็นนักบินแล้วคุณจะรู้สึกยังไงบ้าง นี่มันคือความรู้สึกที่คุณจะต้องทำให้มันเข้มข้น และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการป้อนข้อมูลกับท่าทางดีๆค่ะ เพราะทุกครั้งที่คุณป้อนข้อมูลให้กับตัวเอง และส่งท่าทางดีๆออกไป ร่างกายเขาไม่รู้ว่าอันนี้จริงหรือปลอม แต่เขาจะทึกทักเอาเองว่าสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นกับคุณแล้ว และแน่นอนเมื่อเขาทึกทักเอาว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณแล้ว เขาก็จะไปดึงเหตุการณ์เข้ามาหาคุณให้คุณได้เป็นคนนั้นแบบง่ายๆ และนี่มันคือ เอ็น แอล พี ที่คุณสามารถทำได้เองแบบง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ หน้าที่ของคุณคือเพียงแค่คุณเห็นภาพตัวเองให้ชัดเจน เห็นสิ่งนั้นบ่อยๆ เล่นภาพในหัวซ้ำๆ ป้อนข้อมูลบ่อยๆ และแสดงท่าทางดีๆอยู่ตลอดเวลา ทำซ้ำๆแบบนี้ทำทุกวันได้ยิ่งดีเลยค่ะทุกคน ยิ่งคุณทำบ่อยแค่ไหนนะ สิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นไวกับคุณมากเท่านั้น ลองเอาไปทำดูนะคะทุกคน ไก่การันตีว่าถ้าทุกคนได้ทำนะ ยังไงทุกคนก็ประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนค่ะ